นี่ให้ดู น่าทานมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับจาดีในรายการ I am Jadee วันนี้จะทำสตรอเบอรี่ช็อกบอลกันค่ะ เมนูนี้จาดีคิดเองเลย เพราะว่าจาดีอยากทานสตรอเบอรี่ไง แล้วก็อยากทานช็อกบอลด้วยเลยเอา2อย่างมาผสมกันค่ะ เข้ากันแล้วก็อร่อยมากเลย ทานเข้าไปนะคะ จะมีแบบเปรี้ยวๆสตรอเบอรี่ เป็นขมๆหวานๆของตัวช็อกบอลค่ะ อร่อยมากเลย ถ้าอยากจะรู้สูตรแล้วก็อัตราส่วนของสูตรนี้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มทำตัวสตรอเบอรี่ช็อกบอลกันค่ะ เริ่มที่เนื้อเค้กก่อนเลย วันนี้จาดีมีเป็นวานิลาเค้กค่ะ เข้าไปดูสูตรได้เลย จาดีมีทำไว้เรียบร้อยแล้ว เนี่ยเนื้อเขาจะนุ่มอย่างนี้เลย หรือว่าถ้าใครชอบเป็น butter cake ชอบเป็นอะไรได้หมดเลยนะคะ คราวนี้เราก็มาใส่เนยกันค่ะ จาดีใช้เป็นเนยเค็มนะคะ แต่ละสูตรใช้เนยไม่เท่ากันนะ เพราะว่าอยู่ที่เค้กด้วยค่ะ ว่าเค้กเนี่ยเขามีส่วนผสมที่เป็นเนย ส่วนผสมของความแบบชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำนี้มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวจะดีขยำเนียนให้เป็นเนื้อเดียวกันก่อนค่ะ โอเค ตอนนี้ใส่เนยไปแล้ว ต่อไปเรามาใส่ผงโกโก้กัน อันนี้ตามชอบเลย ใครอยากใส่แบบเยอะหรือใส่น้อยชอบความเข้มข้นขนาดไหน ของจาดีทำไว้เป็นกลางๆ โอเค คราวนี้ก็นวดให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียว แล้วก็ปั้นได้เหมือนแป้งโดเลยค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ได้เรียบร้อยแล้ว วิธีเช็คว่าเขาได้หรือยังอะค่ะ ลองแบ่งมาแล้วก็ปั้นกลมๆดู นี่ถ้าปั้นกลมๆแล้วเขาเนียนกิ๊บวิ้งอย่างเงี้ยค่ะ แบบว่าใช้ได้แล้ว โอเค ต่อไป จะดีมีสตรอเบอรี่ค่ะ แล้วก็เด็ดตรงขั้วเขาออกเนาะ พอได้เสร็จแล้วคราวนี้เราก็ใช้ช็อกบอลที่เราผสมเอาไว้อะค่ะ กะกะนี่จะดีใช้ประมาณ1กรัม ประมาณนี้ แล้วก็แผ่เขาค่ะ ทำคล้ายๆไดฟุกุเลยล่ะ เอาด้านที่เป็นแหลมๆค่ะ ลงข้างล่างนะคะ ทำให้เหมือนกันทุกครั้งนะคะ ตอนปั้นเราจะได้ไม่งง หั่นออกมาจะได้ยังสวยอยู่ โอเค แบบนี้คุมให้กลมเลย คราวนี้ด้านตรงนี้คือก้นเนาะ จะหมุนจะอะไรก็จำเอาไว้ค่ะ ว่าด้านไหนคือก้น ด้านไหนคือหัว แล้วก็ปั้นให้กลมเลย เดี๋ยวจะดีปั้นให้กลมเลยก่อนนะคะ นี่ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เรียบร้อยไปทำขั้นตอนต่อไปกัน เสร็จแล้วไปแช่เย็นประมาณ 10 นาทีให้เสร็จนะคะ อันนี้แช่เย็นมาครบ 10 นาทีเรียบร้อยแล้ว เขาเริ่มเย็นแล้วค่ะ เราจะมาชุบ chocolate กัน chocolate จะดีละลายไปเรียบร้อยแล้ว จะละลายเป็นไมโครเวฟก็ได้ หรือว่าจะเป็น double boil 2ชั้นก็ได้ค่ะ เป็นหม้อน้ำร้อนเนาะ โอเค ชุบกัน หยิบมา แล้วก็ dip ลงไปเลย นี่ โหย ทานเข้าไปนะ สุดยอด ละมุนลิ้น นุ่มๆเปรี้ยวๆ นี่ แล้วก็โรยเกล็ดหน่อย โอเค แล้วก็ทำแบบนี้ค่ะ ไปให้ครบทุกลูกเลยค่ะ chocolate เสร็จเซตเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะใส่ใน ถ้วยกระดาษกัน แล้วก็แช่เย็นกินนะคะ จะอร่อยมากเลยค่ะ แต่อย่าเก็บหลายวันนะคะ สตรอเบอรี่เขาจะฉ่ำอะค่ะ นี่ให้ดู น่าทานมากๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับเมนูสตรอเบอรี่ช็อคบอลค่ะ ใครไม่มีเตาอบก็ทำเมนูเก๋ๆแล้วก็อร่อยแบบนี้ได้ค่ะ ส่วนเมนูหน้าค่ะจะเป็นเมนูไหนหรือว่าใครมีไอเดียเก๋อะไรก็บอกจาดีได้นะคะ วันนี้ขอตัวทานสตรอเบอรี่ช็อคบอลกันค่ะ ชอบมากเพราะว่าข้างในเขาจะชุ่มฉ่ำสตรอเบอรี่เปรี้ยวๆนะ แล้วข้างนอกมีแบบ chocolate เป็นช็อกบอลสุดยอด เด็ดมาก